สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถสวยๆ สักคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น Honda CRV ปี สองพันสี่ นะครับผม นี่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกจิ๋วเลยนะฮะ เห็นไหมครับเนี่ย ไฟตัวนี้มีแรงดึงดูดสูงนะฮะ ใส่แล้วมีเสน่ห์มากนะครับผม นี่ครับ ชมรอบคันก่อนเลย สีค่อนข้างเต็มนะ สีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน สีเพิ่งทำมาใหม่นะ แต่ว่ามันมีตำหนินิดนึงนะครับผม มีรอยเบียดนิดนึงนะครับ นี่รอยเบียดแรกนะครับ สะโพกหลังซ้ายนะฮะ รถได้เดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นี่ครับ มีสะโพกตรงนู้น แล้วก็มีท้ายตรงนี้หน่อยนะฮะ มือเปิดหลังไม่มีนะ เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ ลูกค้า เดี๋ยวผมใส่ให้ มีฝาครอบยางอะไหล่เดิมๆยังมีอยู่ครบนะ นี่แล้วก็มีตรงนี้เบียดมาหน่อยนึงนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะขัดได้นะ อันนี้น่าจะขัดได้นิดเดียวนะครับ รอยตำหนินิดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกัน ติดแก๊ส LPG หัวฉีดเรียบร้อยนะครับ ติดแก๊ส LPG หัวฉีดเรียบร้อยแล้ว นี่แก๊ส LPG หัวฉีดนะครับ ถังเป็นถังโดนัทนะฮะ ทำตู้ตีปิดมาอย่างสวยงามนะฮะ ตู้ตีปิดมาอย่างสวยงามเนี่ย เนียนเลยนะครับ เนียนเลย ตู้เนียนเลย ปิดมาอย่างเนียนเลยนะฮะ นี่ครับ ปิดมาเนียนเลยนะครับ ทำตู้เก็บอย่างดีนะ อุ้ย ตกใจหมดเลยลูก นี่ทำตู้
ป้าถ้า ถ้าเกิดยี่สิบพอเราพักกัน
อ่าได้แป๊บหนึ่งนะลูก
ยี่สิบหน้าพัก
นี่ครับนี่
ขอรีวิวด้วยขอช่วยด้วย
อ้าว ได้ ช่วยได้ อ้าว รีวิวเลยข้างในเป็นยังไงครับ เบาะเป็นยังไง
เบาะนิ่มมากเลย
เบาะนิ่มครับนี่
เนี่ยดูนั่ง
เบาะนิ่มนะครับ
สบายๆชิวๆเลย
นั่งชิวๆได้เลยนะครับ เนี่ย รถคันนี้ขับเป็นยังไงบ้างครับ แอร์เย็นไหม
แอร์เย็น
ช่วงล่างดีไหม ขับตกหลุมมีเสียงดังก๊อกก๊อกแก๊กไหม ไม่มีนี่ เชื่อเด็กได้เด็ก
เพราะว่าเพราะว่าอันนี้มันตกลงไปมันก็ขึ้นมาได้อยู่ดีเพราะมันยกสูง
อ่ามันยกสูงนี่นะครับ
และอันนี้ก็รถลุยป่า
เออขับสี่ล้อนะครับ รถคันนี้สภาพเป็นยังไงเจคอบนั่งแล้วเจคอบชอบไหม
ชอบ
เออเครื่องดีไหมป้าเหยียบแล้วเร่งเครื่องเป็นยังไง เร่งดีไหม
ดี
เกียร์เปลี่ยน smooth ไหมรถมีกระตุกกระตักไหม
ไม่ไม่มี
อ่านี่นะครับ
เนี่ยแล้วก็มีไฟนี่ด้วย
อ่ามีไฟมีไฟจิ๋วนะครับ
เนี่ย
ไฟจิ๋วที่ ไฟจิ๋วที่ป้าบอกนะนี่
เนี่ยไฟจิ๋วจิ๋ว
อ่าไฟจิ๋วจิ๋ว
ก็ลุยได้แปลว่าคันนี้มันลุยป่าได้ด้วย
อ้าวถือกล้องให้ป้าสิถือกล้องให้ป้าหน่อย โอเคนะครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องให้ค่าขนมเจคอบยี่สิบบาทนะ เพราะว่าเจคอบมาช่วยป้ารีวิวรถ
เดี๋ยวจะซูมเข้าไปไหม
อ่าไม่เป็นไรนี่นะครับ
ซูมเข้าไปนิดนึง
รถดูห้องเครื่องนะ ห้องเครื่องแบบเดิมเดิมเดิมสนิทนะฮะ
อ๋ออ๋อ
เดิมสนิทเลย นี่ห้องเครื่อง
ว่าจะซูมไปนิดนึง
ระวังยุงกัดนะลูกโอเค
แล้วเอาโอเค
นี่ติดแก๊ส LPG หัวฉีดเรียบร้อยแล้ว แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับผม รถคันนี้ผ่านการ service มาแล้ว เจ้าของแพ้รถไฟฟ้านะฮะ ไปตกมาตายเพราะรถไฟฟ้า เก็บงานมาให้อย่างดีและพร้อมใช้งานจริงๆ แต่ไปตกมาตายเพราะรถไฟฟ้ารถคันนี้มีเบียดหน้าขวามานิดเดียวนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยครับมีเบียดมา เพราะฉะนั้นมุมนี้ไม่เดิมนะ นี่จะมีรอยสีแตกตรงนี้
แล้วก็มีกระจกด้วยกระจกตรงนี้
นี่นะครับ นี่เห็นไหมน้องเจคอบบอกว่ามีกระจกมองมุมตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไว้มองฟุตบาทเวลาขับจะได้ไม่เบียดฟุตบาทนะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากนะดีไหมครับ
ดี
คันนี้ป๊าป๊าเสนอขายเพียง ราคาเท่าไหร่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอ่าสนใจติดต่อเบอร์อะไร
ยังไม่ถึงแสน
สนเออไม่ถึงแสนเอาสนใจติดต่อเบอร์อะไรไหนบอกเบอร์ลูกค้าสิลูก
จำไม่ได้แล้ว
เบอร์ป๊าเบอร์อะไร
จำไม่ได้แล้ว
ศูนย์แปดอะไร
สาม
อ่ะศูนย์แปดสามอะไรลูก
สามสองหกสี่สามสองศูนย์
เอาสนใจติดต่อ ศูนย์แปดสาม สามสองหก สี่สามสามสอง นะครับ ชมภายในกันนะครับ เกอะไรใช้ได้หมดเลยนะครับ หน้าจอ Android สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม เอาขึ้นรถได้แล้วลูก ขึ้นรถได้ละ
ไปไหน
โอเคนะครับผม สนใจดูรถได้ที่ซอยมิทิน รามคำแหงเขตสะพานสูงนะครับ ขอบคุณครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากนะครับผม สนใจติดต่อเข้ามาชมรถกันได้ครับ